เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบเก้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังวัดราชาธิวาสราชวรวิหารเขตดุสิตในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินในการนี้ทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์ทรงวางผ้าไตรเหนือพานแว่นฟ้าซึ่งตั้งอยู่หน้าอาสน์สงฆ์ใกล้เจ้าอาวาสทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธปฏิมาพระประธานพระอุโบสถแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชสรีรางคารสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ และจากนั้นทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนผ้าไตรพระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลาเสร็จแล้วทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้านั้นพาดระหว่างพระกรแล้วประนมพระหัตถ์ผินพระพักตร์สู่พระประธานทรงว่านโมตัสสะจบสามหนแล้วผินพระพักตร์สู่ที่ชุมนุมสงฆ์ทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐินทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปฏิโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สองและถวายเครื่องบริวารพระกฐินแด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐิน และต่อมาทรงพระดำเนินเข้าหลังพระอุโบสถทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระสัมพุทธวัฒโนภาสแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชสรีรางคารสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอายิกาเจ้า วัดแห่งนี้เดิมชื่อวัดสมรายได้รับการบูรณปฏิสังขรณ์ต่อเนื่องมาตั้งแต่ในรัชสมัยรัชกาลที่หนึ่งจนถึงรัชสมัยรัชกาลที่สี่ได้เสด็จพระราชดำเนินมาประทับระหว่างทรงผนวดพร้อมกับพระราชทานนามใหม่ว่าวัดราชาธิวาสวิหารรวมทั้งเป็นที่กำเนิดคณะสงฆ์ธรรมยุติกนิกายในรัชสมัยรัชกาลที่ห้าพระอุโบสถมีสภาพทรุดโทรมมากจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ออกแบบสร้างใหม่โดยมีลักษณะทรงขอมคล้ายนครวัด ปัจจุบันวัดราชาธิวาสวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดราชวรวิหารสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุติกนิกายมีพระพรหมวชิรมงคลลือชัยคุณวุฒโธเป็นเจ้าอาวาส